พื่อนๆผมหลายๆคนเนี่ยเพื่อนๆที่รู้จักเนี่ยครับเขาก็จะแบบไปจับจองไปไปซื้อที่ภทบห้ามาเพราะว่าไอ้ที่พวกนี้ส่วนใหญ่มันจะสวยเนาะสวยที่แบบเป็นที่แบบอยู่ใกล้ๆตีนเขาแถวปากช่องแถวอะไรเงี้ยแถววังน้ำเขียว
ครับ ครับ
อันเนี้ยปกติแล้วอะครับตามกฎหมายเขาเนี่ยก็คือให้เรา ไปจ่ายภาษีเพื่อทำกินอย่างเดียวใช่ไหมครับ หรือไงครับขั้นตอนมันเป็นยังไงที่แล้วมันครอบครองยังไงแล้วมันจะเปลี่ยนมือกันยังไงแล้วมัน
ครับ อ่า ใช่ใช่ครับครับ
ที่แบบซื้อแล้ว ลงทุนแล้วหายไปเลยไหม
คือคือเขาอ่าคุณมินเข้าใจถูกแล้วครับภบทห้าคือเสียภาษีนะฮะไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ หลายคนเข้าใจว่ามีภบทห้าเฮ้ยมีเอกสารสิทธิ์รัฐรับรองหลวงรับรองไม่ใช่ความจริงคือเป็นแค่ต้นขั้วใบเสียภาษี นะฮะการจับเก็บภาษีส่วนท้องถิ่นเขาจะออกภบทให้ว่าคุณครอบครองเท่าไหร่คุณต้องจ่ายเท่าไหร่แต่ชาวบ้านเรามายึดไว้บอกเฮ้ยมีเอกสารสิทธิ์ แต่การจะซื้อที่ภบทห้าผมแนะนำนิดนึงนะฮะเนื่องจากเป็นเอกสารซึ่งไม่มีการตรวจสอบรังวัด การจะซื้อเบื้องต้นควรไปตรวจสอบที่สำนักงานที่ดิน นะครับว่าอยู่ในแนวเขตที่สปกแนวเขตอุทยานแนวเขตป่าไม้ไหม ถ้าอยู่นอกเขตอ่าตรงนี้ก็ต้องถือว่าเราเป็นที่ที่เอกชนสามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้ นะฮะและอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าเราไปซื้อ แต่เป็นประเภทว่าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ไหมเป็นบ่อบาดาลเก่าไหม ที่สาธารณะประเภทประชาชนใช้ร่วมกันหรือที่ธรณีสงฆ์หรือวัด แม้จะยกเลิกล้างไปแล้วนะฮะก็ไม่สามารถที่จะมาออกเอกสารสิทธิ์ได้ นะฮะเหมือนคดีใหญ่ที่มีปัญหาไอ้ไอ้สนามกอล์ฟเนี่ย เห็นไหมฮะที่ธรณีสงฆ์ต่อมาเฮ้ยออกเอกสารค่อมมาสุดท้ายก็ต้องเพิกถอนไม่สามารถกลับมาเป็นที่เอกชนได้ ฉะนั้นก่อนจะซื้อดูให้ดีเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ไหมเป็นบ่อน้ำบาดาลเก่าไหมเป็นบึงเก่าไหมนะฮะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อแล้วภายหลังมันเป็นที่สาธารณะที่ป่าไม้หรือติดเขตอุทยานตรงนี้ชวดเลย เสียเงินทิ้งนะฮะ
อันนี้
ถึงขนาดบางคนตอนนี้มีโทรมาถามผมเยอะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินในเขตวังน้ำเย็น นะฮะเขาบอกอากาศมันดีนะฮะแต่ปรากฏว่าแถวดงลานแถวนั้นโอ้โหตอนนี้เขาจับกันวุ่นเลยไปโฆษณาขายอ่าป่าเสื่อมโทรมนะฮะเป็นแค่จุดผ่อนปลนอ้างภบทห้า แต่เป็นแค่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ผ่อนปลนที่ให้ประชาชนเข้าอยู่อาศัย แต่เอาไปโอ้ขายในเน็ตกันโจงคึ้มเลยฮะโทรมาจากอังกฤษก็มีมาโทรมาถามทนายอานนท์ บอกเอ้ยทางพี่เช็คดูหรือยังตอนนี้เขาตามจับกันวุ่นอยู่เอาป่าดงลานมาขายกันน่ะ นะฮะแบบตกใจทิ้งเงินสี่ห้าแสนนะฮะไม่กล้าลุยต่อแต่เขาจะให้วางต่อเป็นล้านผมบอกพี่ไปเช็คดูดีๆนะ
ครับ
มันเปลี่ยนมือเปลี่ยนสิทธิ์ได้ไหมตอนนี้เขาตามจับกันอยู่ นะครับ
ครับ
ก็ฝากตรวจนิดนึง
หรือว่า เขาวางวาง วางแผนแบบ อย่างมันมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับพี่อย่างเช่นสมมุติว่าเวลาเขาซื้อที่พวกเนี้ยแล้วมันจะมีนโยบายรัฐบาลใหม่ๆขึ้นมาว่าเอ้ยเดี๋ยวเรามีแจกที่ดินให้กับคนยากจนหรืออะไรพวกเนี้ยและไอ้ที่แบบเนี้ยมันเอาไปเปลี่ยนสิทธิ์ได้ไหมพี่อันนี้ผมไม่รู้ผมถามด้วยความไม่รู้ขั้นตอนมันเป็นยังไงอะครับแล้ววิธีการทำทำไง
คือ คือถ้าถ้าถ้าตามลายมันนะครับหมายถึงว่าที่ดินประเภทที่เป็นป่าเสื่อมโทรมหรือเป็นจุดผ่อนปลนให้ประชาชนเข้าทำประโยชน์นะฮะ สุดท้ายเขาจะประกาศกฤษฎีกากำหนดเป็นเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อให้ประชาชนเข้าอยู่อาศัย สำหรับบุคคลซึ่งจะสามารถมีสิทธิ์ได้นะฮะก็จะเป็นพวกประเภทเกษตรกรนะฮะมีอาชีพไม่เป็นราชการถ้าเข้าเงื่อนไขเขาก็จะมีการประกาศแจก แต่ในส่วนเบื้องต้นคนที่ถือครองจะได้สิทธิ์ในการได้รับประโยชน์ตรงนั้นอยู่นะฮะแต่ถือครองคนหนึ่งไม่เกินห้าสิบไร่ ก็ต้องดูว่าที่เราไปซื้อเนี่ยเราเป็นเกษตรกรไหมเราเป็นราชการไหมเราอยู่ตรงนั้นจริงไหมซึ่งถ้าไปซื้อไปอยู่ก็อาจจะได้ในรูปแบบของอ่าสปก นะครับเพราะเขาจะเอาป่าไม้เสื่อมโทรมมาจัดให้ประชาชนเข้าทำประโยชน์ หรือประเภทที่นิคม นะฮะนิคมคุณก็ต้องไปสมัครเป็นสมาชิกเอาที่ดินที่คุณครอบครองขอขึ้นสิทธิ์เป็นนคสาม แล้วถือครองอีกห้าปีชำระในส่วนของอ่าภาษีทั้งหมดแล้วก็ถึงจะได้ขึ้นเป็นโฉนด
อืม
นะฮะก็ได้แต่คุณต้องเป็นสมาชิกนิคม
อืม อืม
ก็คือก็ก็มีโอกาสเหมือนกันนะฮะแต่หนทางก็นิดนึงนะฮะต้องต้องเข้าเงื่อนไขเขา ต้องดูว่าเขาจะจัดให้รูปไหน
ก็คือ อืมก็คือมันเหมือนว่าเออมันเปลี่ยนเป็นมือหนึ่งก่อนแล้วถ้าสมมุติว่านักลงทุนเขาก็จะแบบไปมองว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่ามันมีโอกาสแบบนี้ถ้าชาวบ้านถือไว้ก่อนเขาก็ไปซื้อสิทธิ์ไว้หรือว่าสวมสิทธิ์อะไรอย่างนี้ป่ะครับเหมือนที่แบบเคยเห็นตามข่าวตามอะไรพวกเนี้ยครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยถือว่าผิดกฎหมายไหมพี่หรือว่าถูกต้องแต่แค่แบบต้องใช้เวลา
ครับ คือการไปซื้อที่ดินซึ่งในส่วนของป่าไม้โดยปกติเขาจะออกเป็นรูปแบบของจุดผ่อนปรนนะฮะจะเป็นเคยเคยคุณมินเคยเห็นไหมจะเป็นแผ่นเหมือนกระดาษ เอ สี่ แล้วก็จะมีภาพถ่ายทางอากาศนะฮะแล้วก็บอกว่าอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ คือถ้าออกให้ใครแล้วนี่มันเปลี่ยนมือไม่ได้ นะฮะแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดกรณีว่ายังไม่ออกคือเขาเรียกว่าใบอนุญาตตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปสวมสิทธิ์แล้วก็ขอขึ้นตรงนี้ได้แต่ถ้าขึ้นตรงนี้แล้วเขาห้ามจำหน่ายจ่ายโอนฮะ
อืม
คนที่อยู่ก็แค่เป็นแค่คนอนุโลมให้อยู่ แต่ภายหลังถ้าคุณไปเบียดเอาที่ด้านข้างคุณโดนจับทันทีเลยฮะเพราะมันคืออุทยาน
อืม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 
นะครับแต่การที่ว่าคุณไปซื้อต่อสิทธิ์เขาแล้วคุณเข้าไปอยู่อย่างเงี้ยก็ต้องดูว่าใบตรงนี้ออกหรือยังถ้าไม่อยู่ถ้าถ้ายังไม่ออกคุณก็สามารถไปจับจองได้
อืม
นะครับอาจจะไปสวมสิทธิ์ชาวบ้านได้ต้องดูว่าที่จุดนั้นเนี่ยเข้าไปถึงขั้นตอนไหนละ
อืม
แต่ถ้ารุ่นออกระวางทางอากาศแล้วออกชื่อคนครอบครองแล้วไปซื้อไม่ได้เลย
อ๋อ
ถือว่าเป็นการจำหน่ายจ่ายโอนที่หลวงมีความผิดด้วยครับ
ประมาณ อืมอืมงั้นผมถามให้ใกล้ตัวขึ้นมาอีกนิดนึงครับอย่างเช่นเออผมแบบ
ครับ
ได้ยินแบบคนรู้จักเนี่ยครับเขาก็พูดมาว่าเออเขาไปซื้อที่ภทบห้าต่อจากญาติ
ครับ
ซึ่งไอ้ผมไม่ผมไม่แน่ใจนะว่าในรายละเอียดเนี่ยมัน
ครับ
เป็นเอกสารการครอบครองแล้วหรือว่ามันเป็นยังไงแล้วแต่เขาซื้อมาแล้วก็ราคาไม่ได้แพงนะรู้ไหมสองสามหมื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อมาเป็นแบบเป็นแปลงสองสามแปลงไปติดกันอะไรเงี้ย ซึ่ง ผมอยากรู้ว่า มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นที่ของเราได้ไหมหรือว่าจริงๆแล้วเราก็วันหนึ่งเนี่ย หลวงเขาประกาศแจกมันคือการลงทุนแบบเหมือนซื้อลอตโต้นะลอตเตอรี่ได้ไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันคือการลงทุนที่เสียเปล่า
ครับ ครับ
ในมุมมองของของนักกฎหมายเนี่ยครับมัน เราควรจะคิดแบบไหนถึงถึงเราจะดำเนินการซื้อที่แบบนี้ได้พี่
อ่าภบทห้าซื้อขายได้ครับภบทห้าแต่ขออย่างเดียวว่าอย่าอยู่ในเขตที่สาธารณะอย่าไปอยู่ในทุ่งเลี้ยงสัตว์หรืออย่าอยู่เป็นแนวป่าสงวน
ครับ
ถ้าเป็นประเภทสาธารณะอยู่นานเท่าไหร่ไม่ได้ อ่าไม่มีสิทธิ์ไม่มีทางจะได้สิทธิ์จากที่หลวงเพราะอายุความยกขึ้นต่อสู้แผ่นดินไม่ได้แต่ถ้าเป็นภบทห้าชั่วทั่วไปนะฮะมันก็มีที่ที่ตกหล่นสามารถซื้อได้จับจองได้ภายหลังก็ขอออกเฉพาะแปลงได้ นะครับ แต่ก็คือเป็นเขาเขาจะเรียกว่าประเภทที่ตกหล่นสามารถไปยื่นที่โครงการลักดินแล้วให้ทางกองเดินสำรวจออกเฉพาะแปลงได้ แต่แต่ต้องไม่อยู่ในเขตอุทยานป่าไม้และที่สาธารณะสามอย่างนี้แค่นั้น
อันดับแรกต้องไปเช็ค
ซื้อซื้อขายได้ครับภบทห้าก็เบื้องต้นก็ซื้อขายได้แต่เช็คให้ดีว่ารอบๆมันไม่ใช่ป่า นะฮะไม่ใช่ที่ป่าสงวนหรือที่สาธารณะ
อืม
ตรงนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่ทางวิศวะ ทางสถาปนิกคุณมินและคุณมีนที่ให้โอกาสมาให้ความรู้กับชาวบ้านนะฮะวันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาคอนแทคกับระดับนายช่างนะวิศวกรนะฮะสถาปนิก
ครับ
นะครับ
ครับผม
ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะฮะที่มาให้ความรู้กับชาวบ้านก็เห็นหลายๆปัญหานะครับต้องขอบคุณมากที่ได้เชิญมาร่วมรายการวันนี้ครับ
ครับ ขอบคุณทนายอานนท์ด้วย
ได้ครับแล้วเดี๋ยว
ครับสวัสดี
ครับ
วันหลังเชิญนะครับพี่พี่ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ <laughs> ครับคุณมินคุณมินครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ